สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังชม คลิปนี้อยู่นะครับ วันนี้ลุงแอดพาท่านผู้ชมไปไสวตี เลาะ บนเทือกเขาภูพาน ตำนานพูดเขาภูพานมีมานานนะครับทั้งการต่อสู้ทั้งอะไรทุกอย่าง เส้นทางเส้นนี้ก็เป็นเส้นทางสำคัญ ที่เป็นการคมนาคมระหว่างจังหวัดสกลนครกับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นถนนที่ผ่าไปบนเทือกเขาภูพาน มีระยะทางที่ยาว ห้าสิบหกสิบ กิโลเมตรนะครับ เราเริ่มพาท่านผู้ชมในคลิปนี้อยู่ที่บ้าน บ้านนาคำ ตำบลท่ายางอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครแล้วก็ ค่อยๆไต่เขาขึ้นไป ก็จะเป็นทางคดเลี้ยวเคี้ยวไปมา ผ่าน พระตำหนักภูพานราชนิเวศแล้วก็ผ่าน สถานีตำรวจตาดโตน และเข้าสู่ จุดชมวิวที่เราเรียกว่าโค้งปิ้งงู หรือตรงบริเวณ น้ำตกคำหอม ที่มีชื่อเสียงในอดีตนะครับ จากนั้นเราก็เลาะไปเรื่อยครับดูความสวยงาม ของสองฝั่งถนนเป็นอย่างไรครับถนนเส้นนี้เรียกว่าถนนสองหนึ่งสี่ นะครับ ท่านผู้ชมที่กำลังชมก็ดูดูครับ ถ้ามีความคิดเห็นยังไงก็บอกกล่าวกันมา แต่ก็อย่าลืมสิ่งที่จะไม่ลืมก็คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ